โอเค สวัสดีครับ พบกับรายการ Hero Monkey กับผม Beginner Man หรือ Man นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Minecraft จะเป็นแนว Online ครับ อยู่กับมีแขกรับเชิญคือคุณโบ๊ทครับ คุณโบ๊ทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราอยู่ในเซิร์ฟพี่อะไรวะเนี่ย เซิร์ฟพี่อะไรวะ โบ๊ทเซิร์ฟพี่อะไร โอเค เราจะไม่พูดจาไม่พอครับ
ไม่รู้เซิร์ฟคลาสสิกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
เออ มาเถอะ ตามมา เราจะไปเอาไม้กันนะครับ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ Online เออ ก็ Online อยู่แล้วนี่หว่าโอเค เป็นเซิร์ฟที่ที่ทาง
ไม่มีคนเล่น
อ่ะ เออ ไม่ค่อยมีคนเล่น แต่ได้ของเยอะครับผม ดูของเลย นี่คือมันแจกให้ครับเพชรหาอะไรอ่ะใส่ชุด iron หน่อยเดียว เพื่อความหล่อเหลาสกายไลน์ของเรา โอเค มีแอปเปิลซิปจ็อบเออไม่ใช่ครับสต็อปจิปโอเค ก็ถูกแล้วนี่ว่า อ่ะไอเฮียนี่ทำอะไร คุณโบ๊ททำอะไรครับผม คุณโบ๊ทครับทำอะไร
เห็นว่า Online อยู่อ่ะ
มึงจะทำอะไร โอเค กูก็ขโมยไม้เขาครับ โอเค
สร้างบ้าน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 
ไอ้นี่เซิร์ฟนี้ก็จะมีตรงเนี้ย เออ แล้วก็เราจะได้เอาไม้ได้ฟรีเลยเอาไม้ออกมาก่อน กู
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะขอลองอย่างหนึ่งนะ
ไปเอา
เฮ้ยมีบ้านอยู่ด้วยเว้ย
ขโมย เอาไม้มาสักสิบยี่สิบอันพอ
อ๋ออ๋อเอ้ย
นั่งขุดนั่งขุด
เอ้ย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 
ไหนว่าบ้านไปหาก่อนไปมึงอะขุดเอาเลยครับ
อ๋ออ๋อเออ ไม่รู้ตรงไหนไม่รู้นะ
ไปหนึ่งครับ
นี่ไงตรงไหนวะเนี่ย
เองนะ
เฮ้ยมันกดทีพีได้ป่ะเซิร์ฟนี้กดทีพีได้ป่ะไม่รู้ด่วนทีพี ทีพีเอชื่ออะไรนะแมน
โอเค กลับมาสู่เกม
กดจุดนี้กดจุดกดจุดกดจุด
อันนี้คืออะไรวะ จุดเหรอ
กดจุดก่อนกดจุดก่อนจุดก่อน
จุดแล้ว Beginner Man ไงควาย เฮ้ยหิน <laughs> ได้หินฟรี
E E E
เอาอย่างเดียวออกมาให้กู ออกมาให้กู โอเค กดคลิกขวาครับ เพื่อเอาดูครับ
แมนไหนว่าแมนเนี่ย
อ่ะถ่านเต็มเลย ตอนแรกเราต้องเอาถ่านนะเพื่อไปเอาของ เอ้ยทำอะไรวะทำทอ ทอก็มี
เฮ้ยไม่ใช่นะ
ทอเรามีฮะโบท
ฮะ
ทอเรามีแล้วใช่ป่ะ
อะไรอะไรนะ
ไปหนึ่ง
ทองเหรอ
ทอทอทอ
อะไรคือทองวะ
เทพเจ้าสายฟ้าไอ้ควายอ่ะโอเค ไอเนี้ย
นะเอาอีก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงขโมยของกูอ่ะ ใช่
แย่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยขนมปัง ปังปังปัง
คุกกี้ ไม่ใช่คุกกี้
cookie and cream ครับผม
เอ้ยไปยังไปยังไปยังไปสร้างบ้าน
เขาเรียกว่าโอริโอ อันนี้เป็นเอ้ยก็สักสิบชิ้นเลย โอเคสิบชิ้น เฮ้ยมีที่นอนด้วย <laughs> ที่นอนไม่โผล่มาจากไหนวะเฮ้ยเฮ้ยใครแม่งตีวะเฮ้ยเฮ้ยโบ๊ทมันตีน
ก็มีอ่ะ เอ้ยใจเย็นใจเย็น
มันคือฮีโร่บายครับผม ฮีโร่บายไปไหนฮีโร่บายสวยเปล่าสวยไหมครับ สวยไหมครับ โอ้สวยสวยสวยไปยังไงวะ แล้วเราจะลงไปข้างล่างไง ลงแบบชาวร็อกครับผม
นี่มั้ง <laughs> อ๋อ
กดดีว่ากดไปกดไป ขอสมุดเปิดเซ่ไม่เปิดเราต้องลงแบบชาวล็อกแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 
ไหน
ไปบ้าไปบ้า
เฮ้ยไปทางไหนอะไปไหนอะ
เนี่ยเมาส์ขวานี่เนี่ยไปไหนไปไหนไปไหน
shop shop เอ้ยไม่ไป shop ดิไม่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 ไป
เฮ้ยไปฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์เอาไปไหนแล้ววะ
shop ติดอ่างเลยฮะ
นี่นะไปละ
กด world กดหายนี่เหรอ
เมาส์ขวาเมาส์ขวา
ไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อเจ็บ เฮ้ยเสียงเฮียอะไรวะหลอนเฮ้ยฮีโร่บายตีมันตีฮีโร่บายไอ้เชี่ยอุ้ยโดนมา
อุ้ยอุ้ยโอ้โหเอ้ยโอ้โหครึ่งหลอดหลอดครึ่งหลอดครึ่ง
ขอโทษครับขอโทษ กูนึกว่าตีไม่เป็นไรแต่ระวังฮะแล้วมึงสร้างที่นอนหาพงลึงเลย เก็บ
เอ้ยกล่องใคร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 อ่ะ
อูที่นอนกูมีตึมเลย
อ๋อโอเทคไว้อ่ะ
โอ้ปล่อยแม่งปล่อยแม่ง เราอย่าโดของคนอื่นครับมันเป็นการโดมันเป็นการไม่ดีครับผมแต่
เฮ้ยเติมมีใครแอดมินไม่รู้
การโดคือจิตวิญญาณ
ต้นไม้ตีได้ป่ะต้นไม้
เหี้ยมันโดไม่ได้เหี้ย
เฮ้ยต้นไม้ตีได้ต้นไม้ต้นไม้ตีได้
ต้นต้นไม้ตีได้แล้วไปหาที่สร้างกัน หาที่สร้างแล้วทับทับโฮม ตีอ่าที่ของที่แจกอ้าวทำไมไม่เห็นไม่ไม่เห็นได้มาเลยได้เลยมา ของที่แจกมาก็จะเป็นพวก
อ๋อ
iron นะครับจะดีมาก
แล้วตีแล้วจะตีทำไมวะของก็มีให้แจกของมีฟรีๆ
เออปล่อยแม่งเถอะเออเราค่อยกลับไปเอาก็ได้แต่ไม่เอามัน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 ไกลทับ spawn ไปก็ได้นี่หว่า
เฮ้ยมันจะมีหิน protect ใช่ป่ะ
ฮะ
จะมีหิน protect เหรอมีป่ะ
อิมโพเทคินอะไรวะ
หินไอ้แร่เหล็กอ่ะไอ้ไอ้แร่ถ่านเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออมีมีมี
เออเก็บไว้เก็บไว้เพราะเราไม่มีอะ
อ้าวมึงไม่ได้เหรอ
เพราะมัน เพราะนี่มันเหมือนเป็นตัวเก่าที่มันเคยเล่นไว้อะตัวตัวเก่าที่มีคนเคยเล่นไว้อะ
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ต่อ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 
ไอ้เหี้ยหาสร้างบ้านดีกว่าเฮ้ยบ้านใครวะ เราจะไม่โดครับผม
บ้าน รู้เปิดไม่ได้เพราะมัน login ไว้ไอ้เพราะมันป้องกันไว้ protect ไว้
เออมันปักปัก private ไว้อะ private ไว้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราก็อยู่ใน Minecraft
เอ้า
Minecraft แต่ผมจะไม่เขียนว่าเป็น patch สองนะเพราะว่าผมจะเขียนว่า เออมันจะเป็นแบบ Online patch หนึ่งนะผมก็ไออันเก่าเป็น patch patch หนึ่งแต่เป็นแบบออฟไลน์อ่ะเฮ้ยโบ๊ทหายสวยแล้วมึง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไปไหนแล้ววะ
อ๋อตกใจหมดเลย ฮีโร่บายที่น่ากลัวอยู่ตอนมืดที่กูนอนไม่หลับหรอกโอเค
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูแผนที่ดิ
ไอ้ไหนแผนที่ดูตรงไหนวะ
ไม่มีเหรอ
เออเออเออไม่มีเว้ยกูจน
อ๋อไม่โหลดเหรอวะ
โหลดพ่อไงขอเล่นครับ เราจะไม่เล่นถึงพ่อถึงแม่กันนะครับ
เฮ้ย
มันเป็นการ
เจอที่เตียงอ่ะ
พ่อเราไม่ฮะ
ที่เตียงที่เดิมวะน่ะเจอตรงเตียงอ่ะ
มึงจะไปทำบุ๋ยอะไรบอกให้ไปหาบ้านสร้างไงหามันนะ
เราเจอก็หลงกันอยู่เนี่ยมาเจอตรงที่เตียงดิ
กูไม่หลงกูเจอมึงเนี่ยมึงหันหลังมาดิ
อ๋อเจอแล้วบ้าต่อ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 
ไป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 
นี่อ่านละกี่นาทีแล้วเนี่ย
อ่าไม่ปล่อยแม่งเถอะแล้วก็เราก็ลงไปเรื่อยๆแล้วก็พอสร้างบ้านเสร็จเราก็เลิก เราก็เลิกอัดก็ตั้งเป็น patch หนึ่งแล้ว patch สองก็ค่อยมาสร้างอีกไง แพทวันนี้เราคือเราต้องเราจะหาการเราจะหาที่สร้างบ้านกับสร้างบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่แล้วแล้วเนี่ยเนี่ย
แล้วก็ทับ เออ
อ๋อแหลกแหลกแหลก
แคสแคสการสร้างบ้านนะอืมเอาไอ้เหี้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งวิ่งเร็วมากเลยว่ะเอ้ยทำไมมึงวิ่งเร็วจังวะแหลกวะ
ก็วิ่งแล้วก็กระโดดเดี๋ยว
ไม่ใช่
อะไรวะ
โอ้เป็น trick ดีครับ trick ของ Minecraft ถ้าอยากวิ่งเร็วๆก็ต้องวิ่งแล้วกระโดดนะครับกด spacebar เอ้ยเราจะไป
นี่เพิ่งรู้กันเหรอเนี่ยเอ้ยนี่ man เพิ่งรู้เหรอ
รู้ตั้งนานแล้ว แต่ไม่ใช่
อ๋อ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
เหมือน โอ้ โหยี่เฮ้ยเสียงคุ้นๆนะเสียงนี้เหมือนไก่ครับผม
เฮ้ยเสียงไก่ไก่
ไก่ไหมย่องย่อง
ไก่ไก่ไก่ปุ๊บหมึกปลาหมึกกินบ้าปลาหมึก
กดชิปครับผม ปลาหมึกพอ
ย่างย่าง
เฮ้ยไอ้โบทหาย
เอาอีกแล้ว
เอ้ยแหลกเอ้ยไม่ใช่ไม่แหลกละเฮ้ยแหลก
ไหนวะ
ไม่แหลกละ โบทหายไปไหน
เฮ้ย
อุ้ยแหลกแหลก
อยู่ไหนอะแม่
โอ้แหลกแหลกแหลกโอ้แหลกแหลกโอ้แหลกแหลกโอ้แหลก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 โอ้แหลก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 
ไหนวะ อีกแล้วหลงอีกแล้ว
ไอ้เฮียมันแหลกอะ งอนแล้ว
เจอที่เตียงป่ะ
เตียงหาอะไรกัน ที พี มาดิ
เนี่ยไอ้ man เจอแล้วแป๊บแป๊บแป๊บเอาหมาป่าเดี๋ยว
ที พี มาดิ
กดไม่ได้เทอมนี้
ต่อ
เฮ้ยเจอตรงแม่น้ำอ่ะแม่น้ำอ่ะเห็นป่ะ
แม่น้ำลำธารนะ
เออเอ้ยเดี๋ยวไอ้ไต่ ตรงบนต้นไม้อ่ะเดี๋ยวแกมองลงแล้วกัน
อะไรเนี้ยกูอยู่ตรงแม่น้ำลำธารเนี่ยเฮ้ยเจอแกะเจอแกะฆ่ามันฆ่ามัน
ไปไต่ต้น ที่โอเค แก คือมัฟ
เฮ้ยเอ้ยแกะจ๋าหนีฆ่าทำไมเอ้าฟันแม่งไม่โดนอืม โอ้เซิร์ฟแม่งโคตรเฮ้ยเซิร์ฟแม่งโคตรแหลกเลยกูว่าแม่งน่ามันจะหลุดหรือเปล่าวะ
เฮ้ยอยู่กับเอฟ
ดู ping ดิ ping เต็มเห็นปะ
เฮ้ยฝนตกว่า man บ้านฝนตกป่ะ
ไม่นะ
เอ้ยหลวงอุ้ย
เฮ้ยเร็วๆดิอยู่ไหนกูอยู่แม่น้ำเนี่ย
แม่น้ำไหน
นี่แม่น้ำแม่น้ำอ่ะเออ
ตรงไหนวะ
ส่วนไหนของ
เฮ้ยเมาส์เมาส์ไปแล้ววะ ไหนวะ
ตรงเนี้ย แล้วมึงอยู่แม่น้ำไหนเหอะ ตอนนี้เราก็หลงกันนะครับ
อ๋อ
<laughs> มันจะเล่นยากตรงนี้ถ้ามันไม่มี ที พี ที พี เอ
อ๋อ
งอยไปไหนวะมึงอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้
นี่อัดมานานอัดกี่นาทีแล้ว
ไม่รู้ปล่อยมัน อัดไปเถอะนานๆ เพื่อความล็อกของเรา
อ๋อ
โอ้โหคนล็อก
เฮ้ยคัดก่อนคัดก่อนคัดก่อน
มาทำไม
ไม่ต้องคัดก็ได้อะ
เรา
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปบน
เราต้องกินนะครับผม
ต้นไม้แล้วกัน
อืมรสชาติเหมือนขี้
เออต้นนี้
อมอร่อยเลย
กดเฮลก็ไม่ได้อะ
รสชาติเหมือนตูดไก่เลยนะ <laughs> ล้อเล่นครับ โอเค กูอยู่ตรงนี้ตรงเตียงนอนอะ
เอาอีกแล้ว
กูเดินเดินไปเดินมาเจอปลาหมึกและแอนเตียงนอนฆ่าปลาหมึกแม่งเลย
เอ้ย
อดใจไม่ไหวจริงๆเลย
เออมันเริ่มใหม่แล้วป่ะเริ่มจากเจอเริ่มจากสปาว่ะ
โอ้โห อืมโอ้
อยู่ไหนวะอยู่ตรงแม่น้ำเนี่ย
คุย กูอยู่ตรงแม่น้ำอ่ะที่มัน
แม่น้ำไหน
เมื่ออยู่
นี่ไงเจอแล้ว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 ใครวะใครวะ
กู มีมึงกับกูสองคนอ่ะเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงมีคนมาเคาะประตูแป๊บนึงนะครับ
หมาอีก หมาหมาหมา
เร็ว
เฮ้ยอะไรวะเอ้ยเมื่อกี้หมานะเลือด เฮ้ยโหดว่ะเฮ้ยเซิร์ฟนี้โหดว่ะ
ดูด้วย เร็วๆดิโบ๊ทอยู่ไหน
เฮ้ยเจอที่เดี๋ยวไป spawn ก่อน
เออนะอยู่ตรงไหน
เจอตรงเตียงนอนเหรอ
เออเอ้ยกูอยู่ตรงแม่น้ำที่มึงเห็นน่ะกูอยู่บ้านใครไม่รู้ เออสิว่าไอ้ไก่
อ่าเจอที่เตียงนอนแล้วกันเตียงนอนที่เดิน
โอ้ยใครแม่งมาขุดอะไรตรงนี้เต็มเลย เก็บแอปเปิลสิบเออไม่เอาเลยครับ
โอ้ยโอ้โหเฮ้ย creeper บินเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่
เร็วดิขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็ว
man man ไงแมน
มืดแล้ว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 เร็วขึ้นมาเร็วเร็วเร็วตามมาตามมาตามมานะ ตามมานะเว้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแหลกยังวะ
ใครของมึงอะ
เฮ้ยใครวะ เฮ้ย creeper creeper นี่นี่
นี่ห่าอะไรมันอยู่ตั้งไกล เร็วดิไอไอฮีโร่บายเร็วๆมานี่ ตามมาสิ
เอามา
เพื่อความไม่เจ็บปวดโอ้เราจะดำน้ำไปใต้มหาสมุทร
มามา
อะไร อะไร เฮ้ยอะไรวะอืออืออือ ชิบหายแล้ว
ไปปลูกต้นไม้บนหัวบ้านเนาะบนหลังคาบ้าน
ขึ้นไม่ได้สวยละ
อยู่ไหนอะ
เปงโอเค เรากำลังขุดหลุมอะ
ลงทำไมบนนั้นอะ
ด้วยเออว่ะเอามึงทุบกู
เฮ้ยโทษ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 
โอเคไม่ เป็นไร
เอาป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 า
บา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  เย็นแม่โคตรหล่อ
โอ้ย
โอเคเราจะเดินวิ่งสิดูครับการวิ่งและกระโดดครับดูครับ
เฮ้ยบ้านใครวะน่ะมีปล่อง
จะเร็วขนาดไหน
เฮ้ยบ้านใครมีมีปล่องด้วย
ปั๊บ ปั๊บปั๊บ เร็วมาก โอ้ดูไอ้ไอ้โบ๊ทนะเฮ้ยบ้านใครวะ
ไม่รู้เปิดได้ด้วย เฮ้ยนอนมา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 
นอนพ่อมึง
อ้าวเข้าไม่ได้
เดี๋ยวโดเว้ย
ไปนี่นี่นี่
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเฮ้ย
เก็บได้ป่ะเก็บได้ป่ะ ใช่ไหม
ได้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 
ปนปนปนสะดมอะมันคือสะดมของเรา
โดโดโด
เยี่ย
เหยียบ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 
สะดม
นะ
ดื้อ ดื้อดื้อ ดื้อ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 
ดีนะเธอนี้ยังไม่มีใครอยู่อ่ะ
อุ้ยเกียแตงโมเต็มเลยแตงโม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 อะ
เฮ้ย ต้นเหรอวะ เฮ้ยแมนแมนแมน
ฮะ เราจะกินคุกกี้แอนด์ครีม กดคลิกเมาส์ ข้างขวาปะ โอ้ยเฮียเพิ่มอะไรให้กูได้มากเลยเพิ่มทีละครึ่งหลอดครึ่งหลอดพ่อแม่ง กินแม่งให้หมดเลย เชื่อเหมือนตูดไก่เลยนะ รสชาติเหมือนคุกกี้มากกว่าวะ เร็วๆไป
เดี๋ยวโอ้ยนี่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 
พอพอเลิกโดเหอะแม่งกาอย่าพึ่งเลย
ประตูเลื่อน
อุ้ย อุ้ยเฮียเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
What the fuck guy
อะไรวะ เฮ้ยเมื่อกี้เหยียบปุ๊บ
อุ้ยเฮียขี้เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
เหยียบมันดิเหยียบมันก็ระเบิดดิ
โบ๊ทมึงเหยียบอะไรของมึง เหยียบอะไร
ดูดูดู เหยียบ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 มันทำไม
ดูดิไม่ขึ้นผูก
เฮ้ยอย่าพอแล้วเอ้ยนี่นี่ในนี้ในนี้นะวะในนี้นะวะ เฮ้ยเหมือนนี่เหมือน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 บ้านแอดมินเลยวะนี่นี่เหยียบเหยียบเหยียบ
นะ เดี๋ยววันแอดมิน
อ่า อุ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะ
ปนสะดมอีกอะ
เมื่อกี้ใคร
เฮ้ย
กินกัน
เฮียเกิดอะไรขึ้นไปเร็วๆเฮ้ยไอ้โบ๊ทไปปล้นบ้านเขาเป็นสิ่งที่ไม่ดีเว้ย
อ๋อ
โอ้ บ้านแม่งรวยเอเขาเรียกว่าแตงโมฮะ บอกกินแตงโมมากจะได้น้ำมากครับ
เฮ้ยนี่ไงเดินไปข้ามข้ามข้ามนี่ไปข้ามนี่ไป
แดกแม่ง แดกแม่ง แดกแม่ง
อ่าอ่าทำไมอ่ะ
โอเค แกหมดแล้วไอ้เหี้ย ไอ้แม่ง ไปเราได้
เฮ้ยสเกลนี่หว่าเฮ้ย
เกล ซาเกลก้าครับ โอ้ยไอ้ creeper
โอ้ creeper เร็ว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  creeper
creeper แม่งโหดูมันวิ่งดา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  Baby up with me tonight ฮะ
เนี่ยสร้างเขา
What happened รีบขึ้นไปสิอีง่างเอ้ยไอ้ง่างไอ้ง่าง ปีนภูเขาดิ เมื่อมองบนฟ้าไกล โอเคเราจะไม่ร้องเพลงกันได้วะ
โอ้โหโห creeper creeper โอ้โหเอ้ย
ไหนวะไหนไม่เห็นเจอเลยไหนวะอุ้ยได้เสียงเสียงคุณคุณโอ้ creeper เร็วเร็วเร็วอุ้ยเหี้ยซอมบี้เอ้ยหลบสิวะไอ้ควาย
โอ้
ขอโทษครับเอ้ยพี่ครับผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
โห ข้างบนเนื้อสเกลอีก
กูบอกผมไม่ได้ตั้งใจไงควายอืมอืมอืมไปเลยไปไปไกลติดกูบอกไม่ได้ตั้งใจ
อะไร ของตายแล้ว
แม่อภัยกูได้ปะล่ะโอเคขอบคุณครับ ไม่ ไม่ได้ตั้งใจแต่เจตนาไง <laughs> เฮ้ยเหี้ยสเกล skeleton
ปีนี่วะ เอาซอมบี้ดาบข้างหลังข้างหลังเนี่ย
ดึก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 เอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอเจอเจอ skeleton ยิงโอ้กูไม่ทำอะไรให้แม่งเลย
เฮ้ยมันตีเดียวตายเลยวะ
มึงตายแล้วเหรอ
เปล่าตีซอมบี้ตีตายเลยเดี๋ยวเร็วดิลงไปทำไมงั้นสร้างบ้านก่อนแล้วกัน
มึงอยู่ไหนอะ มึงสร้างบ้านบนเขามึงจะอืมกูไม่อยากจะด่า
อยู่ข้างบนเนี่ยบนเขาเนี่ย
ฮะ
เอาวะล่ะ
เอาดิ
เอาว่าบนเขาอ่ะ
แล้วแล้วเราพอสร้างบ้านบนเขาเราก็จะขุดหลุมแบบในเขาอะในเขาคือที่เก็บอาวุธนะฮะอาวุธลับแต่เสือกบอกไปหมดแล้ว ไอ้เหี้ยมึงยิงกูอะพ่อเงี้ยพ่อยังเป็นนักยิง รีบสร้างสิวะไอ้ควาย กูจัดการซอมบี้เอง ดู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  โอเคเราจะไม่ ทำร้ายใครครับเดี๋ยวกูสร้างไอ้นี่เว้ยกล่องคราฟ
สร้างเฮ้ยสร้างแบบพอสร้างแบบพออยู่ได้นะเอาว่า
กูสร้างกล่องคราฟเว้ย อุ้ยแม่งใครฆ่ากูวะจะ
ก็สร้างไปเจ
เดี๋ยวนี้ก่อน
เฮ้ยทั้งเซิร์ฟมีสองคนดีเว้ย
เอ้ยใครแม่งเกรียน
เฮ้ยข้างหลังเนี่ย
มึงเจ๋งนะกูทำอะไรให้มึงอุ้ยเดี๋ยวดูแม่งตกตึกตายเอ้ยไม่ใช่ตกภูเขาตายโอ้ยคนโง่
ตกตึก มีตึกด้วยเนี่ย
เอ้ยไม่ไม่มีเว้ย กูพูดผิดครับพูดใหม่ได้อุ้ย คนเราอะนะ อ่าขึ้นไปบนภูเขาโอ้บ้านแม่งขึ้นยากสัสสัสเลยกูจะไม่อยากจะพูด โอเคเรากูจะมาช่วยมึงสร้าง
ใช่เอา
แต่ก่อนอื่นกูสร้างก่อนคราฟก่อน มีเต็มเลย
มีไม้ป่ะ ไม้แบบยังไม่แปรรูปนะ
เออมีสิบสามชิ้น กูแปรรูปไปหมดแล้วอะ
สิบสามชิ้น
เออกูจะสร้างกล่องกูสร้างกล่องคราฟไว้กลางบ้านแล้วมึงทำเหี้ย
เราจะสร้างตรงนี้ทำไมวะเนี่ย เอ้ยเราจะสร้างอย่างนี้ทำ
มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยโบ๊ท สร้างให้มันดีๆเด้ แล้วดูแม่งสร้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยช่วยเลยเหรอ
มึงเอาหิมะออกดิแล้วกูช่วยเอาหิมะออกอุ้ยอุ้ยเหี้ยเฮ้ยตีทีเดียวแม่งหายเลย โคตรโดดอะ อ๋อมันมันเป็นที่ขุด iron เว้ย
ไอ้ ที่ขุดนะเออหายหายเลย
อุ้ยโทษโทษได้ปะล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ถือเป็นโกเอ้ย
เฮ้ยมาบังทำไมเนี่ยมันมารับ damage ทำไม
ไม่ไหวจริงๆนะ ไม่ไหวเลยนะเว้ย ตายซะ นี่การยิงปืนครับ ดู เนี่ยดูดูแมงมุม เฮ้ช็อตเฮ้ช็อตไม่โดนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมันมานี่งานเข้านะ แต่ลองลองวันนี้ลองวันนี้ลองวันนี้ลองวัน
อย่าอย่าเล่นรีบสร้างเร็ว ดิว creeper ครับ creeper เดี๋ยวทำอะไรดู
เออ
ตึ๊ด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 อ้ออ้ออ้อ
ไม่โดนอีก
อะไรแล้ว
เฮ้ยโดนซอมบี้ด้วยเฮ้ยโดนซอมบี้ด้วย
เดี๋ยวสามนัด ตึ๊ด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 
อ่าโดนอีกดอกแล้ว
เฮ้ยเราต้อง private เฮ้ยเอี้ยดูแม่งขโมยของดิเขาเรียกว่าเอ่อ Enderman ครับ ฆ่า Enderman ไหมเอ้ยไม่เอาเรามีธนูก่อน
ไป เออนะ
Enderman
เฮ้ยเอามาเอามาเอามาเอาบอลหิมะมาเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย Enderman มา มึงขวยอะไรครับผมโอเคหนีหนีเฮ้ยแล้วของหายเฮ้ยเร็วตายฮะช่วยกูดิช่วยกูด้วยเฮ้ยเร็วๆกูจะตายแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
อุ้ยมันข้างหลังข้างหลังข้างหลังเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไปไปพวก ตายแล้ว
ฟันแม่งโอเคโอเคไปไกลๆตีนไปโอ้ เย้ เย็นแม่ชนะ
นี่โดนไทเกอร์เฮ้ยได้มาแล้ว
ชนะ ชนะ
ใครใครบุกใครบุกเอ้ย
เฮ้เฮ้
อุ้ย creeper creeper เดี๋ยว
อย่าให้มันขึ้นมาบนบ้านเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เย้ชนะอะไรวะ มันชื่อว่าอะไรกูลืมไปเลย ไอ้ห่านั่นน่ะตัวเมื่อกี้
อะไรอ่ะ ยิบไอ
เออ
Enderman เหรอ
Enderman ดิ
creeper
เดี๋ยวกูช่วยสร้างบ้านแล้วกันเดี๋ยวมึงสร้างพื้นไปเดี๋ยวกูสร้างไอ้นี่เลยสร้างขอบ
ทำไมอ่ะ
เราต้องเอาบ้านที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับผม ปึ๊บมามา
โอ้
พอดิ
ไม้พอป่ะเหอะ
ไม่พอแล้วก็เซ็ตแล้วก็ทับโฮมนี้แล้วก็กลับ
นี่เหรอ อ่ะ
spawn ไปเอาเอ้ยไม่เอามันเยอะมันนานแล้วหาคูดแถวนี้เอา เว้ย พ่อแม่งเป็นเกย์แล้ว โอเค เปล่า
ด่าใครวะเนี่ย
จะด่า ไม้แม่งสร้างให้กูดีๆไม่เป็นไง เราจะยึดที่หมดเลยเอ้ยเราจะ private เฮ้ยโบ๊ทเราเรา private นี่นะเว้ย
เฮ้ย โอ้โห
private พวกกล่องกล่องไอเนี่ย ไว้เป็นเป็นเราสองคนพอนะ เออก็มีแค่เราสองคน private เพื่อแล้วเพื่อมีเกียนมาเล่น <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยบ้านใหญ่ไปแล้วแบบพออยู่ได้ก็พอแล้ว
กลัววะล่ะ
โอ้เปลืองว่ะ
เปลืองอะไรเปลืองอะไร
เปลืองไม้แต่ไม้ว่ามันก็แถมให้แล้วนี่ว่ะ
มึงก็สร้างพื้นไปสิควาย แล้วกูจะทำเออ ทำประตูดิ
สอง
ควาย
เดี๋ยวแด้ เฮ้ยใครวะไม่มีใครมานะ
เออ ใครมาก็เกรียนนั่นแหละ สร้างบ้านใกล้ๆบ้านแอดมินก็ได้วะ
โอ้โหแอดมินถ้าเกิดแอดมินมาขโมยอะ
โอ้
เฮ้ยยก
แอดมินเขาได้ข่าวว่าเขาไม่เกรียนนะ
หมดแล้ว set home
เร็วดิ เดี๋ยวกูค้าประตูก่อนแล้วกองค้าตั้งก่อน
โอเค set home แล้วทับ home ดิ
set home นะ S E T
เฮ้ย home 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 set home มันก่อน
H O M E set home แล้วเรียบร้อยอ้าวเหี้ยมึงยังอยู่อีกเหรอยังมาแห่แถวนี้อีก นึกว่ามึงจากโลกไปแล้วนะโอเคเฮ้ยมึงทุบทุบ เออแล้วมันก็ตาย
เฮ้ยมันสว่างเราไม่ใช่เหรอวะ
เออ
มามาแล้วมาแล้วตายแล้ว
โง่อ่ะเหี้ยแม่งไอ้เหี้ยใส่ดิ
เราแหละเราแหละ
ตอนนี้กูมีไม้อัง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 พ่องอ่ะโอเค
วันนี้ไม่ต้องเอาเอาไม้ก่อน
อัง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  อังพ่องอังอังพ่องอ่ะ อังเออ เก็บ อัง อังพ่องอ่ะอุ้ยเหี้ยอันนี้คืออันนี้คือยาพิเศษครับผมอ่าอันนี้ไปคราฟไม่ได้ทิ้งแม่งไป ยาพิเศษเราไม่ใช้ครับ ใช้ถ้าใครอยากตายก็ใช้ได้ หรือตั้งของครับตรงไหนดี
ไม่รู้ไปเอาไม้ก่อน
ช้าไว้ไอ้โบ๊ท ดูกูวิธีการขุด ขุดง่ายกว่าเยอะเลย กูขุดพื้นอะ ไปเอาไม้มาเยอะเลยด้วย กูตอนนี้กูกำลังทำเอ่อเขาเรียกว่ากระเบื้องกูเอ้ยขุดไปเป็นรูเลยมึง
เออ กระเบื้อง
แล้วกูไม่ไม่ ทำกระเบื้องอยู่
เหรอกระเบื้องเหรอ
เขาเรียกว่าปูไม้ อุ้ยเหี้ยกระตุก
ได้มาสองชุดแล้วตอนนี้
ไอ้บอลหิมะมันจะคุย
ตกลงจะสร้างบ้านแบบไหนเนี่ย
ฮะ
สร้างแบบเล็กๆก็พอเนี่ยแค่นี้ก็พอ
ไม่เป็นไร เราอยู่ตั้งสองคนตั้งเยอะอยู่ตั้งเยอะอ่ะ เนี่ยก็สร้างไปไอ้เหี้ยตกผิด แต่แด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 ่อุ้ย แด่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  ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทำตับใช้ตับมั่วตับซั่วตับเด็กต้องว่าแรงนะตับทำไมตับหวานต้องสนใจไหมตับหวานต้องสนใจไหมจากตับหมูตับไก่อย่างน้องกินตับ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 อ้าตับตับตับ แต่แต่ตังดึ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 ง เป็นไร
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โบ๊ทเป็นไรเห็นเขาเล่น คุณโบ๊ทครับ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะปิดผาพ่วงไงไอ้เหี้ยประตูทางเข้าอ๋อ
เอา เอาตั้งขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลย โอเคกองครับ
เฮ้ยมันใหญ่ไว้บ้านนะ
กลัววะล่ะ มันก็แค่ใหญ่เพราะมันเล็กสักหน่อย สร้างประตูแล้วเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวไปติดประตูก่อน
นี่แหละ
ประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้โอ้โห พ่อง่ายโอ้โหประตูทางเข้าพ่อมึงลึกขนาดนี้
เอาประมาณไหนอะ
เหรอ อืม โอ้อืมอ่ะเย่ เย่โอ้โหอ่ะ เย่โอ้อืมอ่ะ เราเล่นไง
เฮ้ยตรงนี้คือแบบ ไงวะ
โอ้มึงสร้างเข้าไปหน่อยก็ได้ โอ้ยเอ้ย สร้างเข้ามาหน่อยสิ
มีกล่องคาบยัง
โอเคมีแล้วเว้ย
มียังอ้าว ไม่เป็นไร
มีแล้วเว้ย เราก็จะได้ประหยัดเนื้อที่ลงไปไงเห็นปะ ถอยดิอุ้ยมึงอุ้ยอะไรอุ้ยอุ้ยโทษอุ้ยโทษอุ้ยกระเด็นเลยนะมึง
โอ้โห โอ้โห
โอเค เดี๋ยว ออกไปเอาไอ้เหี้ยนี่ออกก่อนไอ้ใครแม่งแดกเหี้ยอะไรวะเสียงแม่งคุ้นๆ
แตงโมอยู่
แตงโม โอ้ยมึงแดกโชว์กู
เฮ้ยแล้วนั่นอะไร
มึงหย่ามึงเหรอ
เฮ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะนะครับบล็อกกลางอยู่งั้นน่ะดูดิ
กิจกรรมแดกแตงโม ฮะ
บล็อกมันลอยอยู่บล็อกเดียวเองเฮ้ยเลยขอหินบ้างดิเก้าบล็อก
ไม่โคตรหรอ กินหาอะไรล่ะ
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเร็วๆดิรีบสร้างบ้านดิ เฮ้ยมึงสร้างกล่องคาโพ่อย่างเงี้ย
ก็ตามแล้วไง
สองชั้นน่ะ โอเค เฮ้ยหิมะตก พ่องอะหิมะมาอยู่ทำไมบนบ้านกู
เฮ้ยแม่เดี๋ยวมาแล้วนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเอาหนึ่ง
กูสร้างบ้านให้อลังการเลยวะ แบบงานสร้างเลยวะ เออพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องๆชอบทานตับไทยอ่ะ แบบอลังการเลยอะอืมเฮ้ยเหี้ยบล็อกกู้โอเค ตอนนี้กูมีไอ้ไม้อยู่สี่สิบหกสี่สิบสองละสี่สิบสี่อันอะเอ้ยหกสิบสี่อันพูดผิด จืดจืดจืดโอ้หิมะตกเลยหิมะเข้าบ้านน่าจะเป็นหวัดกันนะครับหนูหนู เอ้ยเหี้ยมันสร้างเหี้ยอย่างนี้ครับ เฮ้ยลงไปเอาบล็อกให้หน่อยดิบล็อกตก ไอ้โบ๊ทหาย ฮัลโหลโบ๊ท โบ๊ท โบ๊ท แม่งไปตายที่ไหนแม่งไม่รู้ เราก็อยู่กับผมคนเดียวครับไอ้เหี้ย ไอ้โบ๊ทเออเออคุณโบ๊ทครับคุณโบ๊ทแม่งไม่ตอบพี่อะไรเลย โอ้ยโบ๊ทมาทำความสะอาดในบ้านเร็วหิมะแม่งเต็มแล้วเหี้ย เออก็คือตอนนี้อยู่ในหน้าหนาวครับผมมันไม่มีหน้าความจริงอะ แต่แค่มันเราอยู่ในเออเรามาสร้างบ้านกันบนภูเขาหิมะ คือภูเขาเอเวอเรสต์นั่นเองรอเล่นเวอร์เกินละเวอร์เกินละ สร้างมาสร้างมาสร้างมา โอเคปิดโอ้กองขาแม่งได้ส้นตีนมากครับสร้าง คือไม่อยากจะด่าผม อุ้ยเออขอโทษขอโทษ ไม่นะ no no I'm no I'm no I to be on the key land It's all it's all อุ้ย ไกลตีนะหนูว้าว shit low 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 โลโลโล เอ่อคุณโบ๊ทครับฮัลโหล คุณโบ๊ทไปตากหิมะทำผุยอะไรนะครับผม ปล่อยแม่งมัน ตัวมันไม่ใช่ตัวเราแอนนั่นน่าคำคำ แค่หิมะครับอย่าไปกลัว กลัวว่าอะไรจะเก่งอันนั้นนะเราเล่น กลัวอะไรดีแล้ว โอ้ยเรารำคาญจริงๆเลย โอเค สร้างต่อ เดี๋ยวสร้างบ้านแบบหลังคาบ้านแบบหรูๆครับผม คุณโบ๊ทตอนนี้คุณโบ๊ทไปไปไหนมาของแม่ก็ไม่รู้ปล่อยมัน มันไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลย บ้านเราจะสวยเอ้ยไอ้เหี้ย